คือมานั่งนั่งคิดแล้วอะฉันไม่เชื่อ ขอไม่พูดชื่อแบรนด์แล้วกัน คือทุกคนรู้จักนวัตกรรม exosome อะไรนั่นปะคือเหมือนเป็นนวัตกรรมที่มีอนุภาคเล็กมากๆ คือเหมือนเป็นครีมที่แบบเวลาเราทาแล้วนางจะซึมลงทุกชั้นผิว เทียบเท่ากับการฉีด คือถ้ามันมีจริงๆอะมันล้ำไปปะเอาดีๆ ไม่ไหวแล้ว แล้วเนี่ยคือตัวต้นเรื่อง exology Anti-Aging Cream เหมือนแบบฉันก็เหมือนจับผิดสงสัยใช่ปะนางก็คือปั้ง ส่งเอกสารมาให้ดูเลยจ้า นางเป็นบริษัท exology เป็นเจ้าเดียวในไทยที่ได้รับลิขสิทธิ์ในการผลิตแต่เพียงผู้เดียว ที่สามารถผลิตได้ถึง ห้า ฟังก์ชัน กูคือ เงิบ ยิ้มแห้งหนึ่ง อยากเห็นปะนวัตกรรม exosome ที่แบบเทียบเท่ากับการฉีดเป็นยังไง มันจะเทียบเท่าการฉีดยังไงเอ่ย ทุกคนดูเนื้อนะ ปัง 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 เฮ้ย ปาดสามทีคือนางซึมเข้าหน้าเลยเธอทุกคนเห็นป่ะเมื่อกี้หนึ่งสองสามแก ดูดิ เนี่ย อืมอืมเฮ้ย เอาจริงๆ พอได้ลองใช้อะเข้าใจได้เลยนะ ว่าทำไมนางถึงแบบเทียบเท่ากับการฉีด เพราะทาแล้วแบบพึบเข้าผิวไปเลยอยากเห็นปะเฮ้ย เนี่ยแล้วดูผิวดิ ดูผิวดิ ดูผิวอิ่มฉ่ำมาก แล้วคือไม่หนักหน้าเลยทุกคน เข้าใจยังนวัตกรรม exosome คืออะไร คืออันเนี้ยนางช่วยให้ผิวหน้าเราอะดูอ่อนเยาว์ป้องกันการเกิดริ้วรอยทำให้ผิวแข็งแรงแล้วก็ทำให้ผิวชุ่มชื่นนะดูดิ แล้วเป็น feel แบบเหมือนล็อกผิวให้มันดูแบบฉ่ำน้ำตลอดเวลาเห็นปะเนี่ย คือผิวมันดูฉ่ำมันดูแบบสะท้อนแสง มันดูผิวอิ่มน้ำมากเอาจริงๆก็แอบเขินนะ แต่ก็รู้สึกว่าฉันเป็นผู้บริโภค ฉันมีสิทธิ์ที่จะรู้ถูกปะเพราะฉะนั้นใครดูคลิปนี้แล้วว่าไม่ต้องไปถามนางไม่ต้องสงสัยอะไรแล้วนะ เตือนแล้วนะว่าอย่าไปเล่นกับระบบ exosome อันนี้ของจริงพูดเลย